ครับทุกคนก็วันนี้นะครับรายการ Ro Snipe นะครับ อี พี หนึ่ง เนาะก็จะมา Snipe Skill Magnum Break นะครับ skill ที่ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดอยู่นะครับว่า skill นี้มันเคลือบดาบของเราให้เป็นธาตุไฟนะครับหรือว่าเคลือบอาวุธของเราเนี่ยให้เป็นธาตุไฟวันนี้นะครับจะมา snipe ให้ดูนะครับว่าเอฟเฟกต์จริงๆของมันเนี่ยเป็นยังไงนะครับโดยวิธีการทดลองของเรานะครับก็มีสองรูปแบบก็คือทางทฤษฎีนะครับก็คือเป็นดูจากตัว Database นะครับ Database ที่ผมจะอ้างอิงก็คือเป็น Database ของ ไอ อาร์ โอ เนอะแล้วก็ Database ของ อ่า ดี วาย Price นะครับซึ่งเป็นของเซิร์ฟแท้ทั้งคู่นะครับแล้วก็น่าเชื่อถือด้วยนะเมื่อเราดูเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองกันในสนามจริงๆนะครับว่าใน Database กับสนามจริงเนี่ยมันตรงกันไหมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับโอเคนะครับก็ถึงแล้วนะที่ Nightmare Pyramid นะครับวันนี้จะ test กับตัว Nightmare Minorath นะครับก็ตัวนี้เป็นธาตุไฟสองเนอะถ้าเป็นการโจมตีแบบธาตุไฟก็จะไม่เข้าเลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะตีแบบไม่เคลือบอะไรก่อนเลยนะไม่ไม่ทำอะไรเลยคือแบบกดแค่ two hand quick นะครับเดี๋ยวผมหามอนทีละตัวก่อนจะได้ไม่ไม่เสี่ยงตายโอเคครับ damage คริก็คือจะไม่เกิน หนึ่งพันสองร้อย นะครับประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เวียงเวียงสี่สิบ สามสิบนะครับก็ถ้า skill Magnum Break เนี่ยเปลี่ยน damage เอ่อเปลี่ยนการโจมตีนะครับหรือว่าเคลือบอาวุธเนี่ยเป็นธาตุไฟจริงๆ damage ตรงนี้จะลดลงนะครับแต่อาจจะไม่เท่ากับศูนย์นะเพราะว่าการเปลี่ยนธาตุเนี่ยตัว เอ ที เค ตัวหน้านะครับซึ่งเป็น status เอ ที เค เนี่ยจะไม่เปลี่ยนนะครับก็คือจะเปลี่ยนแค่แค่เฉพาะตัวหลัง damage จะต้องลดลงแต่อาจจะไม่ใช่ damage ศูนย์โอเคเนอะเดี๋ยวเราลอง Magnum Break และเราลองตีดูนะครับว่า damage จะลดลงหรือว่าเท่าเดิมโอเคปึ๊บ damage เท่าเดิมเลยเห็นไหมครับนั่นก็หมายความว่าอ่า skill นี้นะครับไม่ใช่เปลี่ยนการโจมตีของอาวุธเราให้เป็นธาตุไฟแต่ว่าจะ add damage ธาตุไฟเพิ่มมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งหากนะครับแล้วทำไมถึงไม่เพิ่มเพราะว่าอย่างที่ผมบอก damage เพิ่มมาเป็นธาตุไฟแล้วไอ้ Nightmare เนี่ย Nightmare Minorath เนี่ยเป็นธาตุไฟอ่าเกาะเลเวลสองนะครับ damage ที่จะเข้าไปก็คือศูนย์ดังนั้น damage ก็จะเท่าเดิมไม่มีผลอะไรเลยในทางกลับกันอย่างเช่นมัมมี่นะครับหรือว่าตัวหมาเน่าเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะโอเคอยู่ไหนเอ่ยผมจะตีแบบธรรมดาให้ดูก่อนนะครับตีธรรมดาก็คือจะไม่เกิน หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลบลงมาถึงประมาณ หนึ่งพันห้าสิบ แต่ถ้าเรา Magnum Break นะครับแล้วตีตัวนี้จะโดนแรงขึ้นดูนะ เห็นไหมครับ เพราะว่าอะไร damage ที่มาจาก Magnum Break นะครับ ซึ่งเป็นธาตุไฟ มาตีตัวนี้ธาตุไฟตีแรงขึ้นนะครับสำหรับตัว Undead ก็จะทำให้เราตีแรงขึ้น โอเคไหม ไม่ได้เปลี่ยนธาตุนะครับ แค่เพิ่มโบนัสธาตุไฟ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เข้ามาในการโจมตีเท่านั้นเองนะครับ ก็คร่าวๆ น่าจะเข้าใจกันนะ ถ้าผมพูดงงก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็วันนี้รายการ ro Snipe ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ ใครชอบนะครับก็กดไลค์ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปเนาะ เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ